ครับ ยู ยู Trader จาก UU School Trading ครับคลิปนี้เรามา ทดลองใช้บอท IQ Bot Auto Click กันต่อนะครับ เป็นตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ ก็เพิ่งอัปเดตกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมไปทดลองใช้ได้เลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวทำตามผมได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ Create Desktop ได้เลยนะครับ แล้วก็ install ครับ รอสักครู่นะครับ ส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็มีอยู่ สองสาม จุดนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ ต่อการ เขาเรียกวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจนะครับ เปิดใช้งานโปรแกรมได้เลยนะครับ รอกันสักครู่นะครับ ส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวผมเปิด ตรงนี้ก่อน เปิดแอปทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เปิดแอปเหมือนเดิม แล้วก็ เราจะต้องเปิด Trading History ทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะ ดู คือเช็คตรงนี้นะครับ ว่าชนะหรือแพ้เนี่ยคือตัวบอทเนี่ยจะมาเช็คตรงนี้นะครับ มาดูส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับ มีอะไรบ้าง ก็จะมีตรง Entry View นะครับ ก็คือดู ดูปุ่มต่างๆ ว่าเราแคปเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ผมก็ลืมไปนะอ่าตอนนี้ทำปุ่มมาให้ดูแล้วนะครับ ต่อมาครับ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาคือหมวดตรวจสอบนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ก็จะมีปุ่ม Verify View ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเช็คว่า ตำแหน่งหรือรูปที่เราจะค้นหาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับ ทุกอย่างอันเดิมเหมือนเดิมหมดนะครับพวกนี้ ก็สลับตำแหน่งกันนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ทำความ เพื่อที่จะ การทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ มีเท่านี้เองนะครับ ส่วนอื่นเหมือนเดิมหมดนะครับ ทีนี้ผมจะ แนะนำนะครับ ลอง entry view ดูนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าเราเปิดมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมี higher lower นะครับ amount นะครับจับพิกัดบวกนะครับ จับพิกัด บวกสีส้มนะครับ แล้วก็ expiration นะครับ เลือกเวลานะ แล้วก็จับพิกัดโซนเวลานะครับ แล้วก็จับภาพปุ่มบวกนี่เราจะต้องเจอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารูป แปด รูปนี้นะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับ ต่อมาครับตรง verify view นะครับ ก็จะเป็นรูปนี้นะครับทีนี้วิธีการแคปนะครับ ปุ่มนี้มาใหม่ มันอยู่ตรงไหนล่ะนะครับ ให้เรากดเข้าเดอร์ไปทีหนึ่งก่อนนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่างตัวนี้ที่เขียนว่า option ตรงนี้นะ ปุ่มนี้จะเอามาช่วยนะครับ ก็คือช่วยกรณีที่ การตรวจจับ การหมดเวลามันผิดเพี้ยนไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยนะเข้ามาเสริมเข้ามาเสริมดีกว่า ก็คือถ้าเจอจับด้านบนเจอก็ไม่ต้องจับด้านล่าง จับด้านล่างเจอก็ไม่จับด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จุดเข้าไอจุดเขาเรียก จุดจับตรวจ หมดเวลานะครับนี่ โอเคนี่ตรงนี้นะครับวิธีการนะครับเราแคปเลย มันจะให้เราแคปสามรูปนะครับ ให้เราแคปไปเลยนะครับ option หนึ่งก็ นี่ตำแหน่งตำแหน่งเดียวกันเนี่ยกด enter ไอ้กด space bar ไปเลยนะครับ แล้วก็คลิก option หนึ่งนะครับแคปเหมือนเดิมนะครับ นี่ แคปเลย แคปเข้าไปนะครับ แล้วก็ option สองนะครับก็แคปรูปเดิมนะครับอ่าแคปรูปเดิมเลยนะครับ เราก็อาจจะ ให้มันขยายใหญ่ขึ้นมาสักนิดหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ให้มันอยู่ในขอบเขตตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็อ่า verify zone นะครับก็คือขอบเขตที่เราจะให้ตัวรูปภาพเนี่ยไปหานะครับ เราก็ ครอบมาประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ให้มันแบบ ชัดๆกันไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็ดู verify view นะครับนี่ มาแล้วนะครับ ก็ลองดูว่ามัน มันใช่ไหมนะครับอ่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ โอเค ทีนี้เราทดสอบนะครับอ่า verify test นะครับ ตรงนี้เราคลิกเข้าไปโอเค แบบนี้คือถูกต้องนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ อะไรอีกทดสอบอันนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ดูภาพนะครับ ดูภาพของข้อมูลเทรดผมเพิ่มตรงนี้นะฮะนี่ timer zone ธงชนะธงแพ้ธงเสมอนะครับ bit binary digital แล้วก็ตรวจจับผลการเทรดแล้วก็ข้อมูลเทรดเอาใส่เข้ามาในแกลเลอรี่เดียวกันนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้ดู ว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่าภาพไหนหายไปไหมอะไรพวกนี้นะมันจะแจ้งบอกเราเออภาพหายไปเราต้องไปแคปมานะครับ ก็เพิ่มการตรวจสอบมากยิ่งขึ้น นะครับ ตรงนี้ดูโฟกัสยังไม่เคยแคปโฟกัสมาก่อนเอาเราแคปโฟกัสเลยนะครับโฟกัสนี่ จริงๆก็เคยแคปนะเดี๋ยวเราลองแคปดูมันปิดแล้วมันหายหรือเปล่า โฟกัสนะครับ แล้วก็ โฟกัสหนึ่งโฟกัสสองตรงโฟกัสนี่อาจจะต้องมีการปรับปรุงใหม่นะครับ แต่เราก็ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะ ยังไม่ได้ใช้นะครับ ไม่รู้ว่ามีบล็อกไหนจะใช้หรือเปล่านะ แต่เราทำแบบรวมๆก่อนนะครับ ทำให้ ไอ คิว Option ใช้ได้ก่อน โอเค ทีนี้เราก็มาดูดูโฟกัสอ่าโอเค ถูกต้องนะครับอ่าโอเค เรียบร้อย ทีนี้ เรามาดู จุดเข้าออเดอร์ในวันนี้บ้างนะครับ ผมจะเทรดอ่าสิบ สิบวินาทีก็แล้วกันนะครับสิบวินาทีคือแท่งเทียนสิบวินาทีนะครับ แล้วก็ใช้จุดเข้าออเดอร์เป็น เป็น ไอ คิว Bot นะครับ period อ่า สเปคเขาเรียกว่าตั้ง period ตามนี้เลยนะครับตาม default เลยนะครับ แล้วก็ การคำนวณก็คือตอนนี้ผมเปลี่ยนการคำนวณใหม่แล้วก็คือเป็นจบแท่งหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งเห็นไหมมีเลขหนึ่งนำหน้าคือจบแท่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันการวิบวับนะครับแล้วก็ จุดเข้าออเดอร์นะครับที่ดี ผมทดทดลองหลายแบบนะครับก็คือลูกศรดีที่สุดนะไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมพวกแท่งเทียนอะไรพวกเนี้ยดูแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ หรือเราทำไม่เป็นหรือว่าเขียนโค้ดไม่เป็นหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะก็ตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับก็เออมันก็แปลก มันอาจจะเป็นที่พิกเซลนะครับพิกเซลของการ cap ตรงนี้มันน่าจะมีผลนะ เพราะว่าเราต้องการพิกเซลที่พอดีเป๊ะๆใช่ไหมครับแล้วพอเราขยายเงี้ยนี่ พิกเซลมันเปลี่ยนนะ อืมเออทำไมเราไม่เอาสีวะ โอ้โอเคเดี๋ยวเราค่อยคิดนะครับ เราเอามันใช้งานได้ก่อนนะครับดูด้านล่างนะครับ sig อ่านี่คือจุด ที่เรา cap มานะครับมีห้ารูปนะครับแล้วก็ sig down ก็มีห้ารูปเหมือนกันแต่เวลาเราจะใช้นี่เรามาเลือกตรงนี้นี่ถ้าเราอยากจะเลือกอันไหนเราก็ใช้อันนั้นนะครับอ่านี่สมมติว่าเรา เลือก sig หนึ่ง sig หนึ่งมันขึ้นอะไรมา sig หนึ่งอ่านี่ sig หนึ่งคือขึ้นลูกศรอันนี้นะครับลูกศรสีเขียวแล้วก็ นี่แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราใช้ sig หนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มเทรดผมจะทดลองสักสิบออเดอร์นะครับ แล้วก็ ทดลองก่อนอ่ะเดี๋ยวผมทดลองกดปุ่ม คอตรงนี้ก่อนทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเช็คว่าปุ่มคอของผมนี่ทำงานได้หรือไม่นะครับ ทำงานได้นะครับ เดี๋ยวเรากดปุ่ม ปุ่มพุทอีกที เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หรือเราจะกดไปเลยก็ได้นะครับ มันจะเพี้ยนหรือเปล่าลองดูนะ โอเคเอากดได้นะครับอ่ากดได้ โอเคเดี๋ยวเรารอให้มัน ชนะเสมอแพ้ก่อนนะครับอ่าเราปิดตรงนี้ไปคือตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยตรงนี้จะต้องมีแท็บเดียวนะครับมีหนึ่งเดียวนะฮะอันนี้มีหนึ่งเดียวมี สอง สาม สี่ ห้านี้ไม่ได้นะอ่าต้องอันเดียวนะครับแล้วก็ อ่า ต้องเปิดอันนี้ทุกครั้งนะครับนี่สำคัญมากเลยคืออันนี้ กับอันนี้นะครับสำคัญมากเลยนะ เพื่อเอามาคำนวณนะ ในอนาคตไม่แน่อาจจะใช้ตรงนี้นะครับอย่างเดียว ก็เป็นไปได้นะเพราะมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะอืมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเราเอา เอาที่มันใช้งานได้ก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆเทรดเดอร์อยากจะเอาไป run ทัวร์นาเมนต์อะไรพวกนี้นะแบบโอ้ไม่อยากเฝ้า ไม่อยากเฝ้าจอไม่อยากรอจุดเข้าออเดอร์นะบางทีก็ เสียสายตาเนาะเราก็ ใช้โปรแกรมช่วยเทรดนี่แหละนะครับให้มัน ปล่อยยาวๆไปเลยนะครับถ้ามันทำงานได้นิ่งแล้วก็ สามารถใช้ สร้างรายได้ได้นะครับ เอาเราลองกดปุ่มทดสอบใหม่ อันนี้ถูกต้องหมดแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรา อ่ะเราเพื่อป้องกันเพื่อเราจะเช็คว่าทั้งหมดนี้มันทำงานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราปิด กับเราปิด ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ เรามาเช็คดูว่าโปรแกรมมันจะจำข้อมูลของเราไว้หรือเปล่านะครับ คือในการเขียนโค้ดก็ใช้ เอ ไอ ช่วยนะครับ เอ ไอ เนี่ยคือ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราก็แค่มานั่งตรวจสอบเฉยๆนะครับว่าเอ๊ะมันถูกหรือเปล่านะไล่เช็คหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอะไรก็ว่าไปนะ เราก็เปิดอันนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะเทรด binary นะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็อะไรอีกตรงนี้ แปดสิบแปดอ่าเหลือ แปดสิบหกอ่าเราเปลี่ยนเป็น แปดสิบหก นะครับ แล้วก็ อ่าเทรดสิบออเดอร์นะครับ แล้วก็ลอง entry view ดูนะครับ entry อ่า โอเคเนาะตรงนี้ ตรงกันนะครับ เลือกเวลากับไอ้ตรงเนี้ย อ่าถูกต้องนะครับ verify view อ่าโอเค ถูกต้องนะครับ แล้วก็ดูภาพตรงหมวดการเทรดอ่าโอเค ถูกต้องนะครับ ดูโฟกัสอ่าแสดงว่าดูโฟกัสเนี่ย ภาพไม่กลับ อันนี้เป็นการบ้านของผมที่ต้องกลับไปทำนะก็คือดูโฟกัสเนี่ยมันไม่บันทึกเนาะ โอเค แล้วก็ อันนี้ไม่บันทึกอ่าปุ่มนี้ไม่บันทึกนะครับ ปุ่มเอ ปุ่มนี้พอคลิกเราคลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บมันไม่มันไม่กลับมาตรงนี้นะ นี่โอเคสองจุดนะการบ้านผม โอเคอันนี้ออก ก็คือดูโฟกัสกับตัวเลือก up เลือก down นะครับ ก็คือเลือกแล้วมันไม่ค้างเอาไว้เหมือนเดิม กับปุ่มพวกนี้อ่าโอเค เดี๋ยวพวกนี้ต้องแก้นะครับอ่าต้องแก้ แล้วเทรดได้ไหม เรามาลองลุ้นกันดูนะครับ ลุยเลยนะครับสิบออเดอร์ครับ กดขึ้นอย่างรวดเร็ว ปล่อยไปนะครับสิบออเดอร์ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ สองจุดออเดอร์ผมจดโน้ตผมไว้ก่อน บางครั้งก็ลืมนะ ปุ่มดูโฟกัส นะดูโฟกัส สองปุ่ม เลือก up นะครับ เลือก up เลือก up เลือก down นะ แล้วก็ปุ่มพวกนี้มันไม่ค้างเอาไว้นะ ปุ่ม up or up down อะไรพวกนี้นะ up or down or เนาะเออ ทำไมไม่ตั้งให้มันดีๆนะ แทบจะไม่ได้คิดเลยนะครับ ก็คือบอก เอ ไอ ไปเลยนะว่า เออ นี่ผมต้องการแบบนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้า เอ ไอ ก็ทำมานะ เราก็ อันไหนไม่สวยเราก็ปรับนะครับ ปรับ มันก็ได้ดีบ้างไม่ดีบ้าง โอเคครับ ชนะไปทีนี้กดลง โอเคอ่ะถูกต้องนะครับ ถือว่าใช้ได้ สิบออเดอร์ครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ท่านใดสนใจโปรแกรมก็โปรแกรมใช้ฟรีนะครับ เพื่อการศึกษานะครับ ท่านต้องรับผิดชอบของท่านเองนะ ก็เอาไอเดียไปเขียนโปรแกรมเองก็ได้นะครับ ไอเดียก็ ง่ายๆเลยนะครับนี่มันมีหมวดเข้าเทรดดูดูด้านซ้ายเนี่ยมีหมวด มีการเปิดแอปนะครับก่อนเปิดแอปนะครับหมวดเข้าเทรดหมวดตรวจสอบหมวดผลการเทรด หมวดโฟกัสหมวดบันทึกนี่ แล้วก็ Money Management นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของการรับสัญญาณอัตโนมัตินะครับการตรวจสอบอะไรพวกนี้นะ ก็วนๆเวียนๆอยู่เท่านี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นบอทที่มาจาก เอ พี ไอ ก็เขียนสไตล์เดียวกัน เพียงแค่ การจับสัญญาณไม่เหมือนกันเท่านั้นเองแต่วิธีการเหมือนกันหมดเลยนะครับ แก้ไข โอเคแพ้ไปครับตอนนี้จะต้องใส่ สองจุดสามห้า นะครับตามตัวคูณของ multiple นะครับโอเคถูกต้องนะครับรู้ได้ยังไงอ่ะนู่น มันจะมีตัวเลขสีเขียวนะที่ลงท้ายด้วย mm เห็นไหมนะ สองจุดสามห้า mm ถ้ากดเข้าเดอร์ต้องเอาเลขนี้ไปพิมพ์นะครับ การใช้งาน auto click นะครับมันก็จะเป็นในลักษณะของการคลิกและการพิมพ์นะครับคลิกและพิมพ์ อ่าคลิก และพิมพ์ ก็ถ้าเราเข้าใจไอ้การคลิกและพิมพ์นี่เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับงานประจำของเราก็ได้ใช้ทำ โอ้ หลากหลายงานเหลือเกินนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเดียวของการนำมาใช้กับการเทรดนะ ที่เราจะต้องนั่งจ้องคอมพิวเตอร์แล้วซ้ำไปซ้ำมาบางทีตาลายบางทีปวดหัวบางทีง่วงนอนอย่างนี้นะ บางทีอยากเทรดบางทีอยากจะ อ่าเขาเรียกสร้าง cash flow อย่างเงี้ยนะ ก็เหนื่อยด้วยหลังจากทำงานก็มานั่งเฝ้า จุดเข้าออเดอร์อย่างเงี้ยนะเราก็ใช้สคริปต์ที่เราเขียนเนี่ยสคริปต์คือดีที่สุดแล้วนะตอนนี้ผมสรุปให้เลยนะก็คือใช้สคริปต์ของ ไอ คิว Option ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ บวกกับตัวบอทนะครับอ่าโอเคนี่เข้าออเดอร์แล้วนะครับ บวกกับตัวบอทก็น่าจะลงตัวนะครับ ถ้าไม่ error ถ้าไม่มีการขยับเมาส์ถ้าไม่มีการขยับแป้นคีย์บอร์ดผมว่ามันน่าจะทำงานได้ดี นะครับประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ยังไม่ร้อยนะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีจุดที่ต้องแก้ไขอีกหลายจุด แต่ทำงานได้เอาไปเทรดทัวร์นาเมนต์ run ยาวๆนี้ได้นะครับอ่า run ได้ แล้ว ไอ คิว จะบล็อกหรือเปล่าไม่บล็อกอยู่แล้วนะครับเพราะมันมันการเทรดอาศัยการ การคลิก เป็นลักษณะของมนุษย์คลิกนะแต่ว่าเราไม่ใช่เรา เราไม่ได้คลิกเองนะครับเราตั้งโปรแกรมเอาไว้เราเขียนโปรแกรมของเราขึ้นมาเองนะเราก็ใช้งานของเราไปนะ แต่ถ้าจะกลัวการคลิกอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเปิดโบกนะครับปิดไว้ดีกว่านะ ถ้ากลัวคนเทรดเราได้ตังค์นะ อ๋อมันขยับมันขยับตึ๊ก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 ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเออมันขยับมันอาจจะเป็นการเลื่อนเมาส์หรือ อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้แปลก แต่ก็โอเคถ้ามันทำงานได้นะมันทำเงินให้เราได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้าใครจะเทรดก็เทรดบัญชี demo ทัวร์นาเมนต์ไปก่อนนะบัญชีจริงเนี่ยจะเพิ่งลองนะบัญชีจริงเนี่ย เอาทัวร์นาเมนต์ก่อนนะครับ ใครมีบัญชีทัวร์นาเมนต์หรือ บัญชีทัวร์นาเมนต์ไม่มีไม่ได้เป็น วี พี ไอ เอ้ยไม่ไม่ได้เป็น วี ไอ พี ไม่ วี พี ไอ วี ไอ พี เออโอ้ยหลงหลงหน้าหลงหลังแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เป็นบัญชี วี ไอ พี เราก็ซื้อทัวร์นาเมนต์นะครับก็สองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญอยู่ประมาณนี้ เราก็ซื้อมาแล้วก็เราลองทดสอบดูนะครับ ก็ปล่อยยาวๆ หาคอมพิวเตอร์สเปคดีๆหน่อย สัก ปีสองปีที่แล้วนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบคูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เอาหน้าจอเหมือนเหมือนของผมนี่แหละ ตอนนี้ ระวังโม้ไปได้ห้าออเดอร์แล้วนะครับ แพ้สามชนะสอง ก็ถือว่า win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีนะ ไม่ดี แต่เรากลับมาชนะได้ ถ้าเราคิดว่ามันชนะแบบนี้ก็ถือคือ win อย่างเงี้ย ก็คือโอเคนะ คือถือถือว่าผ่านนะครับ โอเคครับ ยอดเยี่ยมไปเลยนะอืม ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมแก้อยู่ทั้งคืนนะ ไอ้ตรง ไอ้ verify view ตรงเนี้ยอืมหามันผิดตรงไหนวะ โอ้ผิดตรงที่ว่าตอนปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ มันไม่เก็บข้อมูลนะครับ เออ กดขึ้นนะครับ กราฟลงก็ไม่เป็นไรนะ เราก็มี Money Management จัดการอยู่นะ ใช้ได้นะครับใช้ได้ มันใช้แทนเราได้นะ บางทีเราอาจจะพักกินข้าวอย่างนี้นะ แต่ก็อยากเทรดอย่างนี้นะ ก็ปล่อยโปรแกรมไปนะครับ ให้เทรดช่วยเรา สบายๆนะ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ การเทรดมันมีโอกาสชนะกับแพ้ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เพราะมันมีแค่สองทาง ไม่ขึ้นก็ลงนะครับ ไม่ขึ้นก็ลงนะครับ แค่นี้เอง ที่เหลือก็ Money Management นะครับ ไม่มีจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ ใครที่ กำลังหาจอกศักดิ์สิทธิ์อยู่แบบ โอ้โห ท่านี้แล้วมันสร้างชีวิต passive passive income กดทีไรได้ตลอดนี้ไม่ใช่นะครับ อ่า ไม่มีนะครับ มีแต่ Money Management นะครับ ที่อยู่รอดนะครับ เราจะ บริหารเงินยังไง มีอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย เราจะเก็บเก็บไปก่อนไหม ทีละห้า ทีละสิบ ทีละห้า ทีละสิบ ยี่สิบ พอได้จำนวนหนึ่งเราก็อาจจะ แบ่งบางส่วนนะ อาจจะแบ่งเป็นสองกอง กองแรกมา all in กองที่สองก็อาจจะมา เทรดเก็บไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เรามันต้องวางแผนนะ อ้าวเรากดลงนะครับ มันมีลูกศรขึ้นกับลูกศรลงนะ คือโปรแกรมเนี่ย เออ มันบางทีมันก็ ตอนแรกผมก็ให้มันคิดจากบนลงล่างเนี่ย คือใคร คือเจอแดงก่อน ก็คือเอาแดงนะ เจอเขียวก่อน เขียวมันดันอยู่ข้างล่างใช่ไหมเนี่ย โปรแกรมก็จะอ่านข้อมูลจากบนลงมาล่าง ปัญหาถัดมาก็คืออ้าวแบบนี้มันก็กดลงตลอดสิ ถ้ามันขึ้นมาคู่กันใช่ครับ ก็เลยเขียน บอก เอ ไอ ไปว่าทำยังไงดี เอ ไอ ก็นำเสนอมาแบบงงๆเหมือนกันนำเสนอมาแบบสุ่มดีไหมเออ ไอเราก็คิดไม่ออกเออสุ่มก็สุ่มนะสุ่มความความหมายคือว่าถ้าเกิดว่าแดงกับเขียวขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยให้สุ่มนะ สุ่มเอานะครับว่าจะเอากดขึ้นหรือกดลงนะคือมันสองทางอ่ะก็ไม่รู้จะเอาทางไหนใช่ไหม ถือว่าใช้ได้นะครับตัวแก้ใหม่ตัวนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบหก เดือนเก้านะครับเวลาตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับก็เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะโปรแกรม V นะเพื่อการศึกษานะครับ ท่านต้องรับผิดชอบท่านต้องรับผิดชอบตัวท่านนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามก็มานะครับ ไอ คิว Option Bot กับ เอ็ม จี เอส Bot มันเหมือนกันหรือไม่ไม่เหมือนนะครับ เอ็ม จี เอส มี การใช้การคำนวณจาก ยิงอ่ายิงเข้ายิงออเดอร์เข้า เอ พี ไอ นะครับ และ เอ พี ไอ ก็ไปทำหน้าที่ต่อ ส่วนบอทเนี่ยก็เหมือนการเลียนแบบมนุษย์นะครับ มันต่างกันตรงนี้นะครับ อ่าบอทคลิกเนี่ยก็คือเลียนแบบมนุษย์นะครับส่วน เอ็ม จี เอส Bot ที่ผมทำอยู่ในช่อง UU School นะ ก็จะเป็นการใช้ เอ พี ไอ นะครับก็ เอ พี ไอ ตอนนี้ก็จะมีแค่ ไอ คิว Option อันเดียวเนี่ย ก็ ถ้ามีเวลาก็คงไป ทำเพิ่ม แปด เอ็กซ์ Trade X Nova อะไรพวกนี้นะครับ Pocket Option Go Tech Olymp Trade อะไรพวกนี้แต่ว่าโอ้เวลามันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ก็ค่อยๆทำไปนะ อ้าวถึงไหนแล้วอ๋อโอเคชนะนะครับตอนนี้ได้แปดออเดอร์แล้วนะครับออเดอร์ที่เก้าชนะหรือเปล่าน่าจะชนะนะครับเหลือแปดวินาที โอ้ยเราเทรดยี่สิบออเดอร์นี่ ไอ้ยะโอเคไม่เป็นไรนะครับเราก็ รอไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับไปเรื่อยๆ โอเคครับเดี๋ยวปล่อยไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวออเดอร์ที่ยี่สิบเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมจะ รอตรงนี้นะครับ จบเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสอง ออเดอร์นะครับ เราตั้งไว้ ยี่สิบ ผมน่าจะคลิกผิดนะ ตรงนี้ ตอนนั้นมันน่าจะเป็น สิบ เออ ไม่เป็นไรนะ ก็เราจะได้ดูนะครับว่า ชนะต่อเนื่องสูงสุด ห้า ออเดอร์นะครับ แล้วก็ แพ้สูงสุดต่อเนื่องนะครับ ก็คือ สี่ ออเดอร์นะครับ ก็โอเค ถือว่าใช้ได้ แต่มันก็มีหวัดเสียวตอนสุดท้าย ถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมาแล้วก็แย่นะครับ เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เราจะต้องไปปรับปรุงก็คือนี่ ก็คือลูกศรตรงนี้เราอาจจะเลือกที่เป็น engulfing อย่างเดียวนะครับ ก็ ก็ปรับปรุงจุดเข้าออเดอร์กันต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ